เกิดอิหยังขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษหมอลำวงใหญ่จึงยกเลิกการแสดง2มื้อติด เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ มีหมอลำสองวงใหญ่ยกเลิกงานในจังหวัดศรีสะเกษวงแรกคำผุนร่วมมิตร ที่โพสต์ในเฟซบุ๊กในเพจของคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจ เมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาบอกว่า งานวันนี้ยกเลิกเนื่องจากผู้จัดบ่เฮ็ดตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ขอโทษแฟนๆหมอลำครับสำหรับลูกค้าที่สะสมฝาคันโซคูณ2เพื่อมาแลกบัตรเข้างาน ให้เก็บฝาไว้ก่อนทางบริษัทจะมีรายการพิเศษกลับมาเร็วๆนี้ แล้วก็โพสต์รูปภาพ งานมื้อนี้ยกเลิก และหมอลำรัตนศิลป์อินตาทยราชได้โพสต์ในบ้านหมอลำรัตนศิลป์บอกว่างานมื้อนี้ยกเลิกนะครับ 23 เมษายน 2566 งานรำลึกพญาไกรภักดีศรีนครลำดวน บ้านดวนใหญ่ตำบลดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษขออภัยทุกๆท่าน เมื่อไปตรวจสอบว่ามีหยังเกิดขึ้นกับวงหมอลำถึงยกเลิกงานกลางคัน2มื้อติด ในจังหวัดศรีสะเกษในเพจของแจ้งข่าวศรีสะเกษได้โพสต์ข้อความบอกว่ายกเลิกหมอลำ2มื้อติด แฟนคลับรอติดตามชมผิดหวังไปตามๆกัน จากกรณีที่หมอลำคณะเสียงอิสานทำการแสดงที่งานรำลึกพญาไกรภักดีศรีนครลำดวนตำบลดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ต่อมาผู้จัดงานยังคงค้างค่าทำการแสดงของคณะหมอลำเสียงอิสาน หลังจากทำการแสดงเสร็จสิ้น ต่อมาทีมข่าวสอบถามเหตุผลต่างๆ ไปยังผู้ประสานงานของคณะคำผุนร่วมมิตร ซึ่งจะทำการแสดงในวันที่ 22 เมษายน 2566 ผู้ประสานงานคณะคำผุนให้ข้อมูลว่าได้รับข้อมูลว่าทางผู้จัดงานยังค้างค่าจ้างหมอลำกับคณะเสียงอิสานก่อนหน้านี้อยู่ จึงมีการพูดคุยกันก่อนสิมีการตั้งเวทีหมอลำเพราะคณะคำผุนเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยคือกันกับคณะหมอลำเสียงอิสาน และได้ให้ผู้จัดงานวางเงินมัดจำก่อนทำการแสดง แต่บ่สามารถตกลงกันได้จึงตัดสินใจยกเลิกการแสดง โดยคณะเดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬมาจังหวัดศรีสะเกษใส่ค่าเดินทางหลายหมื่นบาท และในขณะที่วันที่ 23 เมษายนค่ำคืนที่ผ่านมาสิมีการแสดงของหมอลำรัตนศิลป์อินตาทยราช ตามโปรแกรมที่วางไว้ และที่ได้ประชาสัมพันธ์กันไว้ ต่อมา เพจหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอยกเลิกการแสดงในมื้อนี้ ด้วยเหตุผลว่าเกรงสิบ่ได้รับค่าหมอลำ คือกันกับหมอลำคณะเสียงอิสานที่แสดงมื้อแรก จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่จ้างหมอลำเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยก็ว่าได้ ลางมื้อมีการแสดงหมอลำถึง 4-5 คณะในมื้อเดียวกัน จึงให้แฟนๆ FC เลือกที่สิไปเบิ่งหมอลำคณะใหญ่ๆ ถ้างานชนกัน เฮ็ดให้ผู้จัดงานขาดทุน จึงบ่จ่ายค่าหมอลำ ก็มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดสำหรับวงการหมอลำ แม้กระทั่งหมอลำวงใหญ่ๆ อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เคยถืกกรณีแบบนี้มาก่อนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หรือหมอลำศิลปินผู้ไทที่ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดสกลนครเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้เป็นเรื่องที่หมอลำกับคนจัดตกลงกันบ่ได้ ย้อนค้างค่าหมอลำคณะก่อนๆ จึงเฮ็ดให้ทางคณะหมอลำบ่มีความมั่นใจในผู้จัด เมื่อตกลงกันบ่ได้ ก็บ่สามารถเปิดแสดงได้ แต่ความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอน อย่างหมอลำคำผุนร่วมมิตรที่เดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬ โดยคาราวานหมอลำแต่ละเทื่อที่สิเปิดการแสดง มีทีมงาน มีรถคอนวอยเป็นสิบๆ คัน ค่าน้ำหมอกน้ำมันต้องใช้จ่ายหลาย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทางผู้บริหารหัวหน้าวงก็ต้องขาดทุนเสียค่าใช้จ่ายกันแบบเปล่าๆ ฟรีๆ ก็น่าสนใจและน่าติดตาม บ่ว่าหมอลำคณะเสียงอิสาน ก็ยังบ่ฮู้ว่าได้ค่าหมอลำหรือยัง หรือเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิติดตามเอาข่าวคราวมาบอกให้ฟัง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ